ปรบมือรัวๆใหม่ดาวิกาทำเซอร์ไพรส์ปีใหม่ให้กับผู้จัดการด้วยสิ่งนี้ เป็นคู่หูซุปตาร์ผู้จัดการชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างใหม่ดาวิกากับพี่เก้า โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง และแน่นอนค่ะ ขึ้นศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านสาวใหม่ก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้กับพี่เก้าด้วยกล่องสวัสดีปีใหม่กล่องใหญ่ ภายในมีลูกโป่งและมีซองสีน้ำตาล ในซองมีปึกเงินสองปึกใหญ่ๆ โดยทางด้านพี่เก้าโพสต์คลิปนาทีเปิดกล่องพร้อมระบุข้อความว่าลูกมาเซอร์ไพรส์เอาของขวัญมาให้ตั้งแต่เช้าวันที่หนึ่งมกราคม ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย ขอแปะสติกเกอร์เอาไว้นะกราบขอบคุณคุณแม่และลูกดาวิกา มากๆเลยนะคะ แฮชแท็กไม่รักเขาได้ไง งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์และชมความน่ารักของสาวใหม่จำนวนมาก